สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 1 เดือนมิถุนายน วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านปรือเกียน ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ติดกับถนนลาดยาง มีไฟฟ้า มีประปา เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา นะครับ โดยเจ้าของเนี่ยแบ่งนะครับแบ่งล็อกขายนะครับ ล็อกละ 100 ตารางวา นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ดินที่สวยงามนะครับ หน้ากว้าง เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการจัดสรรแบ่งล็อก นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับท่านที่ นะครับ ไม่สะดวกที่จะซื้อในราคาที่สูงๆนะครับ หรือว่าซื้อยกแปลงนะครับ เจ้าของที่ดินก็เลยมีการ นะครับแบ่งที่ดินแปลงนี้เป็นล็อกๆนะครับ เพื่อที่จะขาย แบ่งล็อกละ 100 ตารางวานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมขออนุญาตบอกราคาเลยนะครับ ขาย 100 ตารางวา นะครับล็อกละ 100 ตารางวา 450,000 บาท 450,000 บาท ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่สนจิตสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่ผมครับณัฐพลคนเมืองช้าง หมายเลขโทรศัพท์ 085-4900184 นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ ได้ติดต่อให้ผมกับณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ